วันนี้เรามีที่ดินพร้อมโรงงาน พร้อมใบอนุญาตรงอสี่เชื่อมออกถนนเทพารักษ์และถนนสุขุมวิทได้ ทำเลดีมาก มาฝากทุกคนกัน ตั้งอยู่ในซอยเทพารักษ์ สิบสี่ เชื่อมออกสุขุมวิทได้สะดวก ห่างถนนใหญ่เทพารักษ์เพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น เรามาดูรายละเอียดแปลงนี้กัน ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างประเภทโรงงาน โกดัง และสำนักงาน พร้อมที่พักคนงาน เนื้อที่รวมขนาด สอง ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบสี่ ตารางวา พร้อมใบอนุญาตรงอสี่ ภายในประกอบไปด้วย สาม อาคาร ได้แก่ หนึ่ง สำนักงาน ขนาดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร สอง โกดังโรงงาน ขนาดประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตร สาม หอพักคนงาน ขนาดประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางเมตร พร้อมที่จอดรถกว้าง สามารถจอดรถหกล้อใหญ่ได้สะดวก มีพื้นที่เหลือที่สามารถพัฒนาต่อได้เกือบหนึ่งไร่ ติดถนนซอยเทพารักษ์ สิบสี่ ถนนกว้าง หก เมตร รถใหญ่เข้าออกสะดวก ใกล้ถนนเทพารักษ์เพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร และทะลุออกถนนใหญ่สุขุมวิทช่วงสถานี บี ที เอส ปู่เจ้าเพียง หนึ่ง กิโลเมตร เป็นทำเลที่เหมาะมาก ในการพัฒนาทำออฟฟิศสำนักงาน พร้อมโกดัง โรงงาน ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสองสาย ได้แก่สายสีเหลือง บนถนนเทพารักษ์สถานีสำโรง และสายสีเขียวสถานีปู่เจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับที่ดินพร้อมโรงงาน โกดังและสำนักงานหลังนี้ หากสนใจอย่าลืมคอมเมนต์มานะ